สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Nada Tarot ค่ะ ก็ วันนี้จะมาทำแรนดอมนะคะ โดยให้พี่ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องนะ เพราะว่าอาจารย์ก็คิดหัวข้อไม่ออกนะ คนที่เข้ามาดูคลิปของอาจารย์นะ ถ้าหากว่าอยากจะให้อาจารย์ทำคลิปเรื่องอะไรก็สามารถแจ้งอาจารย์มาได้ในใต้คอมเมนต์นี่แหละนะคะ หรือว่าจะทัก ไอ ดี ไลน์ อาจารย์มาก็ได้ แล้วก็ เออส่งหัวข้อเรื่องเข้ามานะ ช่วยกันคิดหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าอาจารย์ก็บางทีก็มืดแปดด้านเหมือนกันกับการหาหัวข้อเนาะ โอเค อ่ะ วันนี้พี่ไพ่จะให้อาจารย์เล่าเรื่องอะไรนะคะ เจ็ดดาบ อืม เรื่องความ อะไรเนี่ย แล้วก็แปดเหรียญ เจ็ดดาบ แปดเหรียญ แล้วก็เรื่อง สิบไม้ อืม ไพ่เขาบอกว่าเรื่องความแบบไม่ตรงหรืออะไรของตัวของคุณเองก็ได้ที่มันจะทำให้คุณพบเจอความ ลำบากอ่ะ อืม หรือความระแวงหรือความแบบวิตกกังวลหรือกลัวอะไรกับการกระทำของตัวเองก็ได้จะนำมาซึ่งความยากลำบากอ่ะ ไพ่เขาบอกอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องอะไรหรอ เดี๋ยวอาจารย์ให้พระพิฆเนศดีกว่าเล่าเรื่องเนาะ อืม ขออนุญาตใช้พระพิฆเนศ อืมอืมเพราะว่า อยากรู้ว่ามันเรื่องอะไรจากพระพิฆเนศเนาะ เพราะว่า สามใบนี้มันก็เกี่ยวกับตัวของคุณเองแหละที่บางครั้งเราอาจจะมีความวุ่นวายใจกังวลใจหรือทำอะไร ที่ไม่ถูกต้อง แล้วมันเลยทำให้เราพบกับความยุ่งยากในชีวิตก็ได้ อืม ขอดูหน่อยค่ะ พระพิฆเนศช่วยบอกถึงไกด์ไลน์นี้หน่อยว่าหมายถึงอะไรคะ ขอขยายสามใบ เรื่องของ positive outlook การมองบวกเนาะ เรื่อง sustenance อาหารความช่วยเหลือ เบี้ยยังชีพ ความแบบเออเนี่ยโอ้มาสี่ใบ เรื่องของ divine support การสนับสนุนจากพระเจ้า แล้วก็เรื่องของการตัดสินใจ อืม ก็แสดงว่าก็ต้องบอกแบบนี้นะคะทุกคน การตัดสินใจของคุณในช่วงเวลาเนี้ย ถ้าคุณอยากตัดสินใจอย่างถูกต้อง ขอให้คุณ คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือก็ลองดูหนทางหรือการชักนำทางให้คุณตัดสินใจอ่ะ มันเป็นการแบบ เอ่อส่งกระแสมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่มาจะคือที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณทำให้คุณต้องมองบวก เขาจะช่วยเหลือเรื่อง การยังชีพของคุณนะคะ แล้วการให้คุณคิดในมุมบวกบวกเข้าไว้ในตอนนี้นะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้า Divine Support นะคะ เอ่อนำไปสู่การตัดสินใจของตัวของคุณเองนะ แสดงว่าท่านจะ guideline ให้คุณแล้วคุณก็ให้ตัดสินใจตามนั้น เพราะคุณก็มี sense สัมผัส ที่สามารถที่จะตัดสินใจเรื่องราวต่างๆได้อย่างถูกต้องแม่นยำแล้วก็ เอ่อให้มองบวกเข้าไว้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะระแวงลังเลหรือกลัวกับความเหนื่อยยากลำบากกายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณน่ะ แต่ไพ่พระพิฆเนศเขาปลอบประโลมคุณก็ได้ ท่านอยากปลอบประโลมคุณว่าให้คุณมองโลกในแง่ดี ตัดสินใจไปตามที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณมาเถอะ ในเรื่องของการกระทำต่างๆ แล้วก็คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะต้องเหนื่อยหรือคุณจะต้องยากลำบากอะไรนะ โอเค อ่ะ ดูซิว่า คนดูคลิปนี้สถานการณ์คุณเป็นยังไงนะคะ ไพ่สี่ดาบ อืม ตอนนี้เหมือนคุณเองอะรู้สึกย่ำแย่และต้องการพักนะ เอาจริงๆอะ อืม ไพ่เจ็ดไม้ คือคุณน่ะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาหาตัวเยอะแยะมากมายจริงๆ จนคุณอยากจะหยุด แล้วก็ The Devil อะ โอ้ คือในชีวิตช่วงเนี้ยมันอาจจะมีแต่เรื่องเลวร้ายมากๆเลยนะ ในทุกทิศทางอะ Page of Swords เหมือนคุณแบบยังทำอะไรไม่ได้ และยังต้องรอดูนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็โหเจออะไรก็ไม่รู้ เนาะ The High Priestess อะ เนี่ยคือมันก็เลยพานทำให้อารมณ์คุณค่อนข้างหงุดหงิดด้วยหรือเปล่าในช่วงนี้นะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ พานทำให้คุณน่ะหงุดหงิดนะ หนึ่งเหรียญใหญ่อยู่ในมือก็คือคุณอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างแหละที่มันจะเกิดขึ้น เอ่อ อย่างเช่นคุณน่าจะได้รับทรัพย์สมบัติหรือมรดก หรือคุณน่าจะได้รับอะไรบางอย่างที่ ที่ทำให้คนอื่นอิจฉาริษยาคุณก็ได้ในช่วงนี้นะ อืม Queen of Cup อาจจะมี คุณอาจจะมีความบริบูรณ์ในตัวเองตรงที่คุณมีความสุภาพเรียบร้อยนุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนหวาน และเป็นคนโรแมนติก เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ มีเมตตาขี้สงสารคนอะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะความนิสัยแบบใจดีใจอ่อนหรือใจเย็นของคุณอาจจะทำให้คนอื่น แบบเออมองว่าคุณน่ะ ไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองก็ได้เลยทำให้คนเหล่านั้นน่ะเขาแบบเอออาจจะไม่พึงพอใจคุณแต่คุณก็มีดีตรงที่คุณมีความมั่นใจในตัวเองแล้วคุณก็ดูเป็นคนที่เฉิดฉายแล้วก็เอาจริงเอาจังกับการใช้ชีวิตอยู่นะ อืมเพราะฉะนั้นไพ่เขาจะแนะนำอะไรกับคลิปนี้ ไพ่เก้าดาบอืมไพ่เขาบอกให้คุณพักผ่อนนอนหลับนะ แล้วก็ Knight of Swords อัศวินดาบแล้วก็ค่อยมาลุยต่อ ตอนนี้คุณน่ะกำลังจะได้รับการช่วยเหลือหรือ support จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่แล้วนะ ถึงแม้คุณจะหยุดหรือคุณจะไม่ทำอะไรหรือคุณจะนิ่งในณเวลานี้ เออเขาเขาก็เห็นคุณท่านก็เห็นในความพยายามของคุณนะ แล้วก็ไพ่ The Emperor ก็คือเหมือนกับว่าเออขอให้คุณแบบ อยู่นิ่งๆหรือ control อารมณ์ความรู้สึกของตัวของคุณเองเหอะ สองถ้วยก็มานะความรักที่คุณต้องการน่ะแน่นอนว่ามันจะเป็นรักที่ถูกเลือกรักที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เออจะไม่มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลสำหรับเรื่องราวของความรักเนาะ จะมีคนที่มารักใคร่ดูแลคุณวางความรู้สึกที่มีต่อคุณไม่ได้นะเพราะเขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไป ส่วนเรื่องของการเงินล่ะตอนช่วงนี้เหมือนแบบการเงินมันติดขัดหรือมันอาจจะมีมุมที่สะดุดก็ได้และต้องรอเงินในอนาคตอะเหมือนคุณมีแผนมีเป้าหมายหรือคุณคิดหรือคุณจะลงมือกระทำอะไรบางอย่างไว้เพื่อที่จะหาเงินในอนาคตมาใช้ได้ อืมเจ็ดเหรียญแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ก็คือคุณก็ต้องคิดพิจารณาแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ อืม ขอให้คุณมีความใจนิ่งใจเย็นนะคะแล้วก็ เออมั่นใจนะกับสิ่งที่คุณได้ปฏิบัติลงไปแล้วเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองแหละว่าคุณทำได้ดีที่สุดแล้วแล้วคุณก็สามารถที่จะแบบ ซัพพอร์ตให้คนอื่นๆได้อยู่กันอย่างมีความสุขด้วย นะคะ เอ่อไพ่ใบนี้ไพ่สี่ถ้วยอืมคุณอาจจะมีคนเข้ามารักเข้ามาชอบเยอะแยะแหละแต่คุณไม่เลือกที่จะรับใครอ่ะเพราะว่าตัวของคุณเองอาจจะมีเพียงหนึ่งเดียวในใจของคุณแล้วที่คุณกำลังพิจารณาอยู่เนาะที่กำลังพูดคุยอยู่อะไรเงี้ยก็ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะคะ อืมเพราะยังไงซะ เอ่อ ปัญหาอุปสรรคมันก็มีเข้ามาตลอดอยู่แล้วแหละ อืม judgment ทุกอย่างก็ให้ปฏิบัติไปอย่างเป็น เป็นธรรมอะให้มากที่สุดจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จสมหวังของคุณนะคะ ไพ่ห้า เอ่อไพ่ Chariot อืม การที่คุณจะทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งให้ทะเลาะแบบเงียบๆเนาะ แล้วก็เยียวยารักษาจิตใจก็หมายถึงให้ปรับตัวปรับความเข้าใจแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันให้มีความสุขก็ได้แล้ว เออ คนที่ต้องรออ่ะ ก็ ก็ ก็ไม่ต้องรอแล้วอ่ะ เหมือนเขาบอกว่าก็ให้จบไปเลย แล้วก็เดินหน้าต่อกับชีวิตของตัวเองนะคะ วันนี้ก็แนะนำประมาณนี้เลยเลยละค่ะ เพราะว่าไพ่มันก็ย้ำให้ฟังอย่างชัดเจนแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณมากมายจริงๆค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย